วีเนียร์มีประโยชน์ในการช่วยแก้ปัญหาฟันได้หลากหลาย เช่น ฟันที่มีปัญหาสีฟันไม่สวย ฟันที่รูปร่างไม่สวย ฟันซ้อนเก หรือฟันห่างในระดับเล็กน้อย รวมทั้งช่วยแก้ปัญหาฟันสึก ฟันบิ่น และฟันที่มีปลายฟันไม่สม่ำเสมอ ความแตกต่าง คอมโพสิตวีเนียร์กับเซรามิกวีเนียร์ 1. ความแข็งแรง เซรามิกวีเนียร์แข็งแรงมากกว่า สึกกร่อนได้ยากกว่าคอมโพสิตวีเนียร์ 2. ระดับความขาวที่ให้เลือก เซรามิกวีเนียร์มีระดับความขาวให้เลือกมากกว่าคอมโพสิตวีเนียร์ 3. ความเงางาม สวยงาม เซรามิกวีเนียร์ให้ความสวยงามสูงเหมือนธรรมชาติมาก ไม่ดูดซับสีจากอาหาร มีความเงางามตลอดอายุการใช้งาน ส่วนคอมโพสิตวีเนียร์สามารถดูดซับสีจากอาหารได้ สีอาจจะเหลืองขึ้นได้เมื่อเวลาผ่านไป 4. อายุการใช้งาน เซรามิกวีเนียร์ประมาณ 10-15 ปี คอมโพสิตวีเนียร์ประมาณ 3-5 ปี ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของแต่ละบุคคล 5. ระยะเวลาของการทำเซรามิกวีเนียร์ทำเสร็จได้ภายใน 5-7 วัน เนื่องจากจะต้องผ่านขั้นตอนทางห้องแลบด้วย ส่วนคอมโพสิตวีเนียร์ทำเสร็จได้ภายใน 1-2 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับจำนวนซี่ฟันที่ทำด้วย 6. การซ่อมแซมเมื่อมีการแตกหัก บิ่น เซรามิกวีเนียร์ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ต้องทำใหม่ คอมโพสิตวีเนียร์สามารถซ่อมแซมได้ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการแตกหักด้วย 7. ค่ารักษา เซรามิกวีเนียร์มีราคาสูงกว่าคอมโพสิตวีเนียร์ ในการทำวีเนียร์แนะนำให้เลือกคลินิกทันตกรรม ที่มีทันตแพทย์เฉพาะทาง ด้านการทำวีเนียร์โดยตรง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี และสวยงามที่สุด